สวัสดีครับ ผมนายมินทาเพชรรหัสหนึ่งสองสามสวกสองสองวันนี้ผมจะมานำเสนองานที่จะมอบหมายไว้นะครับ โดยเรื่องการต่อภาษา Matrix Switch แสดงผล L L E D ตัวเลขเจ็ดส่วนนะครับ โดยเราจะมีนะครับบอร์ด P C I นะครับ สิบหก แปด เจ็ด เจ็ด เอ นะครับ แล้วก็ L เจ็ด หก นะครับ แล้วก็ Keypad นะครับ แล้วก็เรามาดูโค้ดนะครับ โดยโค้ดนะครับให้บรรทัดที่ แปด นะครับ ประกาศให้เป็นตัวแปร server map นะครับ เป็นชนิดอักขระมี สิบสอง สมาชิก แต่ละสมาชิกขนาด หนึ่งไบต์นะครับเก็บค่าประจำตำแหน่งของ แอล อี ดี ตัวเลข เจ็ด ส่วน ศูนย์ถึงเก้า นะครับ ต่อไปก็บรรทัดที่ สิบสอง และ สิบสาม นะครับ ประกาศ keypad และและเช็ค keypass นะครับ เป็นเป็นต้นแบบฟังก์ชันนะครับ ต่อไปก็บรรทัดที่ สิบสี่ นะครับ ผมจะให้เป็นฟังก์ชันย่อยของ key key พะ keypad นะครับ ติดตั้ง input ขาพอร์ต อาร์ บี นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ สิบเจ็ด นะครับ ตั้งเป็นฟังก์ชันย่อยของ keypad นะครับ ซึ่งทำหน้าที่คอยตรวจสอบการกดแป้นสวิตช์โดยใช้คำสั่ง loop for นะครับ เมื่อเราได้โค้ดแบบนี้นะครับ เรากด compile นะครับ แล้ว compile เสร็จ build all ต่อเลยครับ แล้วไปที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็คลิกคลิกที่บอร์ดนะครับ ใส่ไฟล์ไปนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ กดเริ่มนะครับ กดเลขหนึ่งนะครับ ก็จะโชว์เลขหนึ่งที่ seven six นะครับ กดเลขสองก็จะโชว์เลขสองนะครับกดเลขสามจะโชว์เลขสามครับ ก็จะกดเลขนี้จะโชว์ไปเรื่อยๆนะครับ สี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ผมขอจบการเสนอวิดีโอครับของครับ